เออ ทีนี้มากินทำไมพี่น้อง ตำบักม่วง จะเสียใส่ไม่ให้ยืมเนาะ แล้วเฮาก็หาเช้ากินค่ำ แต่ละคนก็ได้ แม่น ลูกก็แฮ่งกินเป็น สองปากสองท้อง สองคน โอ้ ข้าวหอมผู้เดียวก็หมดมื้อหนึ่งบ่น้อยแล้ว เช้าซาวแลงซาว แต่ขนม ไปโรงเรียนซาว ยามมื้อแลงอีกซาว เนาะ กับข้าวอีก ให้หน่อยก็ลิโตน ย้านบ่อิ่ม ลิโตน ย้านแนมหน้าหมู่ ความหมายน่ะ มันก็บ่แม่นสมัยเงินบาท 2 บาทคือแต่กี้คือว่านั่นล่ะ ขนมมันก็มีแต่ห่อละ 5 ละ 10 เนาะ มานั่ง หยังล่ะบัดนี้ เปิดจั่งได้ถือกล้องอยู่แหม เอาเธอน่ะจับ จับไว้สองมือ
ดันขึ้น จับดันขึ้น
มือมันมื่นซะแล้ว เอ้ย เปิดบ่ได้วะ เปิดบ่ได้
เอ้ย
ไฟขาเข้า
เสียเวลาไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
อิหยังมาหันคือเปิดใส่อยู่บ่แม่นบ่ ให้ไปพ่วงมื้ออื่นได้ไปวัดอย่างสบายใจ บ่มีแนวเฮ็ดค้างคา
โปเกตใส่น้ำปลาอยู่บ่ โอ้ย มันสิกินได้บ่ล่ะ
มีฮอดข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง มีฮอดข้าวเหนียว แม่นปลาแดกแม่นหยังมาจ้ำ <laughs> มันน้ำปลาแดกเป็นหยังมาจ้ำเลยเนาะ
ปลาแดก ปลาแดก
บ่ อันนั้นปลาแดก ปลาร้า ปลาจ่อม พอ พอ มันสิร่วง บ่หม่อมน้ำปลาแดก แซ่บบ่ล่ะ ป๊าด จังได๋ก็แซ่บนำ บบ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  เอาเฮ็ดอีหยัง ลวกผักบ่ บ่ น้ำนั้นก็ได้ บ่เป็นหยัง จ้ำบ่ล่ะ จ้ำน้ำปลาแดกลำไยบ่ เอาบ่ จ้ำบ่ อู้ กินเป็นตาแซ่บแท้ละ
บอกว่าเอาช้อน โอ้ย เหงือด
มันก็เอาช้อนนั่นล่ะ เว้าบาปมันเนาะ
บ่เห็น
มันก็เอาช้อนส้อมมาละกินบุ้มๆ อยู่
เออ
เว้าบาปเขา
กินสด
เออ มันกินเป็นตาแซ่บ
มันค่อยไม่เปื้อนมือ ความหมาย
เออน่ะ
พ่อกินนำเขา
จ้ำกิน ถ้าอยากก็กินไปก็แซ่บอยู่เด้
อย่าไปทางนู้น นั่น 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 กระจายเบิด มันแซ่บเลย เอาช้อน เอาช้อน แล้วก็ดี
ของผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ ของผู้น้อยผู้ใหญ่
กินลูก มันบ่มีผัก เอาบ่ผักกระโดนกินก้อยได้นี่
ตัวสิเฮ็ดหยัง
บ่ หาอยากได้ผัก แต่ว่าก็อยู่สูงๆ
บ่ ไปเฮ็ดหาหยิบผ้าหยิบแพรมันแล้วโลด ยามไปวัดมื้ออื่นเฮาได้ไปสำบายใจตั๋ว บ่มีงานค้างคา
มันแล้วเหรอ อีเห็นน้อยมาก บ่ได้ยิบแล้ว มันกวดกันซื่อ โป่งเอาไว้ซื่อ
โอ้ ไปโป่งมาไว้ ขนาดเฮาใส่บักม่วงแก้วนำเด้นี่
เอา โอ้ เอาอกล่องนำ
อกล่องหน่วยหนึ่ง มันหันหน่วยบ่ใหญ่ มันบ่ทันแก่
น้ำนี่เฮ้ย กินส้ม ผู้ใหญ่มากกินส้ม
แซ่บ กินกับข้าวเหนียวจ้ำน้ำปลาร้า บุ้ย มีฮอดของหวาน แซ่บๆ